อืม
ใช่โอ้นี่ทุกคน
อืมอืมอืม
โอ้โหโห
อืม อืม อันนี้ได้
สามตัวแล้วบ้าง
ได้สามตัวแล้วเนาะประเดี๋ยว
อ่า โคตรโอ้
ใช่ ปาตะ
โห
พอมันแม่น่ะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ลึกแล้วเสีย
เลยเติมเลยนี่
สุดยอด ใช่
นี่
โอ้ เรานี่ประคอ
เด็ก ขอนะก่อนนะ
เรียบร้อย คือนักล่าสายบรี
นี่ โอ้คนนี่ปลาดุกนะ
ตะ
ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่เลย
นะ แม่สแอมานี่แหละได้ปลาคอยแล้ว สิเลยโอ้โหตัวใหญ่ทุกคนนี่ เอาอีกแล้วนี่เนาะ เลยนี่ โอ้ อ๋อโทษคน เบิ่งเอา นี่นี่แหละฝีมือของบอทอนกับ ของแม่เท่านะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามารับชม สบายดีตอน สายๆทุกคนเดี๋ยวตอนเที่ยงๆนะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วนะยามมันฮ้อนทุกคนเดี๋ยวนี้เริ่มฮ้อนแล้วนะอยู่บ้านมันฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วทางพุ่นเนี่ยเลย ยังหนาวอยู่ว่าทางพุ่นทุกคนเลย ทางฝั่งไทยเนี่ย วันนี้นี่มาเฮิรนโซแอแล้วทุกคนเลยพอดีโซแอเพิ่นเซิร์ลงนองทุกคนแต่ว่าโบแม่นนองโซแอนะเป็นนองโล่มทุกคนโล่มบนบ้านเนี่ยแต่ว่าลงกะนองตัวที่อันเขาเจ้าผ้าตอนนั้นทุกคนผ้าอะไรกัน แต่ว่าเขาไม่ได้มาถ่ายทำตอนนี้นะตอนเขาผ้าอยู่นี่ทุกคน วันนี้นะหลังจากเขาผ้าเรียบร้อยแล้วเพื่อจะลงตึกก็ได้ทุกคนนะแต่ว่าป่าบ่ฮู้ว่ามีหรือบ่นะ เอ้าเดี๋ยวมาติดตามเลยทุกคนเลย มากับสาวแอแล้วกับแม่ แม่เท่าพร้อมทุกคนเลยแม่สาวแอนะ ไปเดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวว่ามันสีมาหรือบ่ทุกคนเลยหากมานะเอาไปนะ เอาเฮมานะ สาวแอก็จักเป็นจิตจะลุงบ่ นะจะลุงของสาวแอก็ ไปแม่ไปหาโฮมไป ห้ามพาน้ำไป ห้ามรถ แม่สแอร์บางกุ้งทุกคนเลยนะหนองที่เราสิลงนะ เอาโก้ย ผีเลอนี่นะน้ำนี่น้อยเจ็บน้ำเลย เออเจ็บพอน ฮะทุกคน มีปะ
น้อยนึง
กุ้งนะ เจ้าบอกไปสิบ้างคุณมองน้ำเลิกปุกจะลายนะ กุ้งใหญ่
เขาเห็นในตึกจุลุงทุกคนเลย เร็ว พออยู่เปล่า
ไม่มีแล้ว
พ่อไหมนะ
เป็นตาจะได้จิ้มแห้งอยู่บ่เลย
มันเซ็ตสมอยได้
<laughs> เออ เออ จะลุงกับสมอยทุกคนเลยฮะ
ลง
โอ้ พอได้แล้วทุกคนเลย ปลาไปเลย ปลาคอวะ
อ๋อเก็ตแต่นะเก็ตต้นไหม
มา
ไปฮะจะตะลุงวะ
เออ เฮ้ยเสเอได้แล้ว โอ้กุ้งกระทือจะลงนะฮะ ขอทุนเหวมาทอนดูนะ ตัวใหญ่ไปทุกคน โอ้แม่เสเอซ่อนทุกคนเลยทอดหมาดประคอละ ไปเลยใหญ่ป่ะ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ไปเลยทุกคนนะ อ่ะเอาของแงงนี่
อืม
มีสองตัวแล้วทุกคนนะแล้วกับปลาเข่งที่จะลงตัวหนึ่ง เออปลาทอดอยู่ห่อนท่านน่ะ
ง่ายปลาเข่ง
ปลาดุกก็รู้ปลาไห
อยู่ปลาดุก
นี่แต่ปลาดุก
ลูกปลาอะไร
ลองปลา มาลองกับพูดได้มันเลิกนึกมาเด้อ เรื่องนี้เด้อ
มาแล้วป่ะ ฮะ มาแล้วป่ะ
มาแล้ว นี่
ไปยัง
จับปลาดุกแล้วปลาทอนนี่
โอ้
อ๋อใช่ไหม นี่ ปลาดุกทุกคน ได้ปลาดุก ลุยไปธรรมชาติเลย มันเอาไม่ได้ปลาดุก
มีโกนเนาะเอาโกนนะ
นี่
เรียบร้อย
พอดีต้มแจ่วทุกคนได้ปลาดุก ฮะ
เรียบร้อย
อืม
มันมันได้ละ
ไงไง
เติมเติมอยู่
เติมเลย
โอ้ ลง ทอดมันปลาดุกไปเลยทุกคนเลย ระวังด้วย
มาตรงง่ายนี่ นี่เลย
เจอให้ได้แยง
เลยจะมือภาพเถอะ
โอเคพี่จับไปเลย ได้ละ
ยังหลาย ในที่ปุถุเออ
เฮ้ย ตอนให้แล้วทุกคน ปลาดุกตัวบักใหญ่เลยนี่เห็นป่ะ เอ๊ะ
หวานแท้
เห็นป่ะ นี่มาเลย
โบซีซื้อนักล่าสายบรี
นี่โอ้คนนี่ปลาดุกนะ ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่เลย
มา
ไข่มันมี
เออ
อืมเรียบร้อยทุกคนนะฮะไปสองตัวละ
ลุยไปลุยมาอ๋อเช่นนี้เนาะ ใช่ตัวนี้นะ
ได้ละ
ยัง
ระวังเลย
โอ้ซับเดียวเลยเฮ้ย
อืม
มาแล้ว
เรียบร้อย
อู้นี่ทุกคนอ๋อเป็นไงตัวนี้นะ
ป้าต
อู้
เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ทอดนี่มันแท้ โอ้โหทางนั้นก็ได้มาขอ <laughs> ทางนี้ได้ปลาดุก
โอ้หักนี่ก็ได้เฮ้ย
เงยมันใหญ่ปะ
โอ้ใหญ่เลยทุกคนนะ ไม่เลย ลุยไปลุยมาอยู่ป่าอยู่นี่เฮ้ยหักเงี้ยมันก่อน
โอ้ยเอาเฮียได้ครบเอาเนาะ
ยานมันปักมือ ปักแห้วเสียมันริมเลย ตัวใหญ่เป็นคนนี่
อ๋อ
ตัวใหญ่เลย
เติมพักค่ะ โอ้ปะคอปะคอใหญ่ว่างนะกะ ปะคอน้อย
พอนะ
น้อยเท่าจะมีน้อยมันก็ไม่ง่ายแล้วเหรอ
โอ้ พอไม่เท่าแข้งเคยว่าอย่างเงี้ย
ไม่เท่ากับลูกเคย วี เอส
เออลูกสาวไปนะของไม่ทำ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
อ๋อ
เยอะเลยเนาะ
โอ้
โอ้ของไม่เท่าผักกาหัวบุเห็นห่าง
เนี่ยของไม่ทำน่ะ
ของลูกเคยผัดใหญ่แล้วได้
เบิ่งได้นะมันออกทางนี้ได้
ได้จับอะ
เบิ่งนะจับเจอนะ
ได้เจอ
จับแล้วนี่
โอ้เบิ่งตัวนั้นก็ตัวง่ายเองเนาะ มีสามตัวแล้วบ้าง
ได้สามตัวแล้วเนาะประเดี๋ยว
อ่า โคตรโอ้
ใช่ ปาต่อ
โห
พอมันแม่ไหม
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ลึกแล้วเสีย
เลยเติมเลยนี่
สุดยอดสุดยอด
<laughs> มามามา มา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 ทอดนี่โอ้ย
อืม
สุดเลย
บางอย่างด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนมันเอาไม้เอาแล้วตัวนี้นะโอ้ย ได้แล้ว
มันมีโกดข้างๆนี้ปะ
เอามันมีโกนหมดเลย นั่นนะโหปลุกเลยนะโอ้ ยานดิ เอาเอามือ ข้างมันเหม็น ดูมันเอาข้าง
โอ้นี่มีทอนไหม
โอ้ละ
อ่ะ <laughs> ทางนั้นก็โอ้ได้ปะ
ทางนี้ก็โอ้ตัวง่ายตัวนี้ก็ดิโนดขมามีตัวนี้เนี่ยหาไว้ก่อน
ไปฮักข้อขึ้นทีละ
โอ้ ไม่เท่าได้เลยนะบริทุกคนนะ <laughs> โอ้ไม่เท่ากับหมันโบเฮนเคยทุกคน โอ้เป็นหมันมาคอเพิ่นวะ ไอ้เบิ่งก็ตัวน้อยแล้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปะ
ไงดอกตัวนี้
โอ้ บิ๊กแฮส
อืม
ใช่ โอ้นี่ทุกคน
อืมอืมอืม
โอ้โหโห
อืม อืม อันนี้ได้ไปได้ เราจะเจอไอ้ผมเอง
นี่อันนี้ของไม่เท่าทุกคนเลย
แข้งเด็กก็ลูกเคยลูกเคยได้เป็นลูกไม่ได้ได้ประคอ
ไม่เท่าเย็นลูกเคย <laughs> แข้งเดียวทุกคนเลย นะเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงแยงก่อน
เนี่ยไปไปไปปล่อยไว้ตรงนี้
มาทอนกัน ยังอยู่ต่อไม้ทุกคนเลย ไม่เท่าเอิญนี่แหละทุกคนเลยเราคนได้เย็นได้แล้วนี่ได้ สิแล้วแย่วะ โอ้บ่ใหญ่ไปเลยทุกคนเลย ไปเย็นน้อย ลึกแท้มาทำปลาเย็นนี่เถอะคนจะแก้อะไร แก้ก่อน เดี๋ยวทางปลาคอทางปลาเย็นเล่นกันเลย ไปแล้วล่ะ
ย่อหัวมา
โอ้ยมานี่นะทุกคนเลยพ่อจะล่องไป นี่ โอ้ลึกแท้นี่นะมาเล่นบ้านเลยไม่เท่ากายแล้วนะ เออ ลึกแท้ป่ะไม่เท่านี่ เออแกทงเงี้ยก่อน ได้ทั้งเย่ได้ทั้งคอ ลึกแล้วสลิงจะมา นี่ ได้หลายได้ทุกเลยได้ตัวด้วย อ่ะเดี๋ยวเอซี ตามติด <laughs> เมสเอซ่อนเนอะทุกคนเลย เบิ่งก็ทุกคนเลย
โป่งไปแล้วได้ เรื่องก็บานนี่
เอามานี่ดู
เบิ่งดูบ่
มีกี่เยอะ
เดี๋ยวเด้อวันม่านยางล้ออัดแล้วมีม่านบ่เฮ้ย
<laughs> เฮ็ดชะมอยอยู่วันมูว่าตำหลังเลยพัด
มีกี่เยอะ ข้าวกุ้ง
มาแต่กุ้งคนเดี๋ยวบัดย่างตามหลัง
เดี๋ยวเบิ่งเบื้องหลังความม่านบ่เนาะ ปลาเลงก็มีนี่ก็เนาะเออ
ข่าวบริซื้อข่าวไม่ซื้อ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
แข่งกันไปเท้าว่าเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ว่ะ
ลึกแท้
เห็นแม่เท้าได้ดูลายท่อนบ่ยอมไปทุกคนเด้อมานะ
<laughs> ใช่
นี่
โอ้ เรานี่ประคอ
นึก ขอนะก่อนนะ
เรียบร้อย
มาเถอะ
ลึกแท้ มันมัน
นี่มามาทุกคนนี่ โอ้ตัวเฮ้ย ลึกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะเคิงแงงเลย
หนักคึกๆแล้ววะ
โอ้
แต่เริ่มมาเท่ามายักชะมออยู่ปะนี่
เดี๋ยวแม่เราเคยได้
<laughs>
โอ้ปลาดุกก็ดี เอามาก่อน ไม่รู้ว่าตัวเหี้ยได้ไหม
ไม่เหี่ยวได้ปะ
อะไร โอ้ยโอ้ระเบิดนะ
ข้างนี้เพิ่งเบิ่งนี่
โอ้ ย
ต้องดู
มือเลย
ข้างนั้นแกอยู่ เงาไหม
โอ้ทุกคน แม่แม่สะแอมานี่แหละได้ปลาคอยแล้ว สิเลยโอ้โหตัวใหญ่ทุกคนนี่ เอาอีแล้วนี่เนาะ เจอผมเชื่อเลย
พูดเลย
คุณวะ
เออไป
ว้า ลึกแล้วไอ้เสือมาแล้วทุกคนเลย โอ้แต่พ่อตึกทุกคนเลย แต่พ่อตึกเดี๋ยวนี้เชียว ตัวเราเย็บปลาดุกเดี๋ยวนี้ได้
เบิ่งว่าห้อง กลางแหงก็คน
กว้างอยู่เฮ้ยถอนไม้ตรงนี้
จะได้
โอ้ขอทีแหละ
เอาบ้าน
แต่พ่อโกนน่ะห้านเลิกน่ะ
มีมั้
เอากระโดดนั่นละ
เฮ็ด โอ้ บักดูบัดนี้
โอ้ เอาสิ
เดี๋ยวให้ไฟไปข้างหลังดูนะ
โกนเลยนะ ท่านเฮ้ยอะไร โอ้โหโอ้โห
มีปะ
ยังยังยัง
เอาไฟไปสิเนาะ
ป่า ป่าเยอะมาก
โอ้มาเลยแล้ว ได้
นี่
โอ้ใหญ่อยู่ได้ทุกคนนะนี่
ไปเติ้ลจับเติ้ลกินแท้
โอ้เรียบร้อยประคอ
ไปเลยได้ตลอดแท้
เฮ้ยลูกเคยแล้วแล้วสมอยอยู่ไหนนี่
อืม
ลึกแท้เลย
ฮะ
ท่อนเยี่ยมกำลังขนมอยู่
แม่นบ่
อยากแม่นนะท่อนนะ
แม่นประมาณว่าจักประทอน
เฮ็ดเย็น
ฮะไหนเอ้ยคือเห็นไม่เท่าละ
เอาเย็น เอาเย็นว่าไปเลย เย็น
อ่าเห็นมาจับพอดีนะประทอนไป
ไหวหรือเย็นเฮ้ย
จะลงสองสเอเนี่ยขึ้นไว้แล้วทุกคนเลยมันประมาณ
อืมสักแอบประมาณแล้ว
นั่งซาเบิ้งกับ เพิ่มไม่เท่าก็ลูกเคยเขาปะท่าเดียว ฮึฮึควันไปเรื่อยนะ ไฟไปเรื่อยพุ่งขึ้น เดี๋ยวเริ่มปะท่าชะมอยเลยนะ
โอ้ยเลย
หมออยู่แท้ โอ้มานี่แล้วทุกคน มาเย็นแล้ว
แน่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 ฉัน
โอ
ย่าเรา
้
ย่าเราบ่เฮาเฮ้อฉันดอก
เฮ้ย ปลาไหลทุกคน
ไงพ่อพี่
ใหญ่อยู่ไหน
อ๋อครับ สองตัวพออ้อมนะจ๊ะ
เออ
มาสองตัวแล้วทุกคนเอ้ย
ทอดย่อมัดสิฮะ
โอ้ปลาทอดนี่ชะมอยอยู่นี่เชอะ โอเคไม่เท่าแล้วนี่
เนาะ โอ้มาทอนได้เลย
ฮึ
ได้แล้วทอนกันเก็บแล้วเก็บแล้ว
ได้ยัง ปลายัง
บ่ยอมนะทอนได้
ไม่ยอมนะ
ยอมนะ
เด้
แต่ประคออยู่มาทอนนะ
อ่า
โอ้ ปลาไหลสองตัวแล้วทุกคนเลย
ท่านเท่าหลายตัวที่คอนกุ้มอยู่เฮ้ย
เออ
หายังมาทอดหน่อย
มาบ้างไหม
ระวังดู
โอ้ แพ้แล้วทอนนะ
ดูลูกค้า
เก็บเลย
ดูลูกค้า
ทุบไปวะ
มาหนึ่งสอง เฮ็ด ปั๊บ
หลายเลยโอ้
โอ้ เรียบร้อยนี่ทุกคน ปลาคอมาทอดกัน
มาแล้วทอน
นี่
หาไว้ก่อนคือเห็น
ลึกแพ้นี่ชื่อบ่ยอมไม่เท่าเลยทุกคนเลย ไม่เท่าได้เพื่อนก็ต้องได้แล้ว เอาละครับทุกคนงานนี้ไม่มีใครยอมใคร
ใครยอมใครเลย
เบิ่งลูกเคยกับไม่เท่าแข่งกันทุกคนเลย
แค่มันหันไปได้นะจะลอยไปจะลอยมาอยู่มันซ่าก็จะหายแล้ว
ไม่เท่านี่มันเนี่ยทุกคนเลย โอ้ไม่เท่ามาสอดสบายลูกเคยยังสมอยอยู่นี่นะ ชิเด้อ
เย้นี่นี่นี่
นี่ทุกคน
อ๋ออ๋อ
เอาพี่ถมนะ มาบังดู
เออ
นี่ ไม่เท่ามาละ
นะขล่อนต้นขล่อนเนื้อป่าหุ่นตะฟังเด้อ
เออ
จะได้มาทอนคือสมออยู่แท้
โอ้เริ่มป่าข้างตรงนี้ได้ทุกคนเลย
อ่าน
เริ่มเล่าเตอร์จากป่าให้
โอเคไม่เท่าแล้วว่าเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ห้ามาอยู่มั้งเฮ้ย
โย่ไม่เท่ามานอยู่ได้
ว้าวันนึงกับมาทอดแท้ใช่
โอ้ ได้ได้ปะทอน ยอมแพ้ไม่เท่าว่า
เป็นแล้วนี่ใช่ นักไม่เท่ามากกับไม่ได้แล้วหรอ
อืมเพื่อละกายไม่เท่าเนาะ
คือ มันคือสิ่งแล้วหรอ น่ามาทอดในหลายตัวแล้วทอดตัวง่าย
หลายๆตัวเจอทุกคนเลยนะ เทน้ำเว้น โอ้ <laughs> พอก็ได้ไหมเธอ เพิ่นเอาสวิงตักไปตามแคมทุกคนเลย เถิงหมานปลาเข่งทุกคนเอ้ยปลาทอนน้อยลงน้อยลงแล้ว
ถึงกับปลาดุกบอก
แต่ข้าวอีทนะปลาดุกปลาดุกแล้วปลาคอไม่ปลาเข่ง จะน่ากับสิปลาขาวแล้วนี่เชียว
ปลาขาวกับตัวเยอะเลยแล้วมันเป็นทางแล้ว
<laughs>
ฮะ
มาแล้วปะ
ฮะ โอ
ฮะ
้ เอาได้ทุกคนเด้อปลาดุกนี่นะทอนแหละ
ปลาดุกแล้วปะ
ต้องมาแต่ปลาดุกมาทอนนะ
ยามว่าจะได้ปลาขาวแม่เนาะ
แม่ได้ โอ้ยโอ้ย
ไงปะ
ตัวพอดีพอดี ปีต้มแจ้ว
แจตำปน
ย่านคือคือเงงไว้ละ อ้าวปลาดุกตัว ได้สามตัวแล้วนี่ได้ บ้านนี้
ฮะ
บ้านนี้ที่สามตัวพอได้ อ้าวเมื่อกี้นี่สองตัวได้ปลาเข่ง
ทางปลาเข่งพอมา
อ่า
ให้ล่มทางปลาเข่งนี่ได้
เออ เริ่มแล้ว
นี่ทุกคน ปลาดุกที่ว่าทอนพี่เอาก็ดีนะจนจะตายพอแล้ว
นี่แต่หน้าประเทศนี่นะ
เดี๋ยวนะนำไมกระซ่าบ้างได้
โมเมนต์นะ
โมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวกู
ที่น้ำประเทศน้ำมันนี้นะ น้ำเบอร์เด็กๆน้ำมีน้อยเงี้ยๆไว้เถอะ
เดี๋ยวไฟเพื่อน
เฮ้ย โถ่โถ่
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว อ๋อ
บ่ได้อีกแล้วเว้ย
เท่ากับสมอยแล้ว
แต่โอ้ยโอ้ยอยู่ทุกคนเลย
<laughs>
ไปทุกคน เดี๋ยวเลาะลง ไปเตอร์พุ่นนะ
ไปละ
<laughs> ได้แต่ย่าป่าแล้วไปเท้ากะ
เย่งนี่เฮ้ย
อืม ปลาไหลก็ได้สองตัว รอลงลุมแล้วกะ สุดแล้วกะพากันมือให้อยู่ให้กินแล้วลูก เข้าไปมาเด้อสิมือละ
โอ้โหปากเฮ้ยนะ ปากเฮ้ยปากเฮ้ย
มันแล้วว่าสังเอวาวนึงสังเอวาวทอความหนึ่งมาละ
ขอปากขอเฮ้ย ขอ
โอ้ย
เออคือว่าไง
ยิกแล้วนี่เจ้
คุ้งเลย
ฮะ
คุ้งเลย
เอายาพี่
ได้ปะ
บอเติร์ดแล้วมา
มาเด้อ
จับมาเลย
โอ้
จับบังดู
ใส่ปั๊บเลยได้ยังไง
หน่อยใหญ่ชำเด้อ
โอ้ นี่ให้
โอ้ เรียบร้อย มาใส่เฮ้ย
ไปกันชุดเลย
โอ้หลายแต้มเติมได้
เอียนนะไปเอียนนะ พ่อแม่ต้องไม่มาพี่ได้เลย
<coughs> อ้าวพ่อท่าน
เอาเฮ้ย
เอามานี่ดู
โอ้โห อะไรกัน
เฮ็ด โอ้ มันมาเด้อ
จะมาจะมาหน้าแผลเนาะ จะมาให้จะมาเลย
เราบังดูงมบังโถบังดู
ตราขาดได้สิเนาะ
<laughs> เอาเหไปนำได้หน่อย
ฮะ
แม่เพชรเอาเหไปนำมาละ นั่นเลยประท่าน
ว่าไอ้นั่นสัตว์ มาเฮ็ดมาเฮ็ดเจ็บเนาะ
สมอยแล้ววะ
โอ้ยบาดขาดสองบาทนะ
มันพออยู่แต่ผู้มันพอมันมัน
เออ
แต่บ่อนพอนะท่องปุ๊บ
ไหนวะ
เห็นเลย ทำแล้ว
มาบ่ได้ก็มีผู้ได้แบบนี้ทุกคนเอ้ยบ่ได้ก็ได้พร้อมกัน
โอ้มันหมดแล้ว มันลีแล้ว เห็นแล้ว
เออมาท่านเบิ่งดูดิ เช้ามาได้เลย
มาเลย
โอ้มาขอทุกคนเรียบร้อย นี่
เข้าไปจะไปขวางอะไรทีนี้
แม่นะ
เอาให้จัดส่วนแล้ว
มาท่านบ่มาแล้วทุกคนเดี๋ยวแพ้ไม่เท่าได้ป่ะนี่สมอยเลย
ขอส่งโต๊ะนี่
มีหอยกุ้งทุกคนได้หน่อยนะฮะ
เดี๋ยวหาอะไรทับคอนะ
นี่ ปลากะเมื่อจังเบิ่งอยู่เฮิรนทุกคนเลยว่าอยู่ทงแยงมันบ่เห็นได้ใส่กระตานี้ มือแล้วจังนับเบิ่งปลาคอจักโตปลาดุกจักโต
ลูกมีตัวตายนะเฮ้ย มาทุกคนเดี๋ยวมาเฮออันเบิ่งป่าก่อนนะเดี๋ยวเขาจะทอบ ป่าเขาเบิ่งก่อน นะป่ากันดิ เบิ่ง ได้หลายสำเลอนี่ โอ้ อ๋อโทษคน เบิ่งเอา นี่นี่แหละฝีมือของบอทอนกับ ของแม่เท่านะบอทอน วี เอส กับแม่เท่านี่ได้หลายตรงนี้อันนี้คือของบอทอนนะทุกคนตัวใหญ่นี่ในปลาดุกนี่นะปอตัวนี้ ปลาดุกนี่ของบอทอนได้ทุกคนเลยนะ
มันใหญ่กว่าอยู่
บอทอนได้ตัวนี้ก็ดิ ปอตัวนี้ใหญ่นะ
น่าปิงนะ
เฮ้ย
ปิงนะ
นี่ใช่เด้อ
ไปลุมนะ
ปลาไปเลย
ปิงเลย
ใช่เด้อ
นะไอ้บอลนี่บอลนี่ ใช่ไหมอันนี้ดี
เออปีกเส้นนี่นะ นะทุกคน
นั่นตัวนั้นข้างหน้านั่นน่ะ
ปีกจับป่านี่โอ้โอ้ไม่ให้จงเพื่อ เห็นนะ พูดเลยนะ
เฮ้ย
เห็นนะปีกนะ
ไอ้ทีมนะแม่
เออ เดี๋ยวขนมทุกคนทุกคน โอ้เอ้า
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหโอ้โหอะไรก็ไป
จะขอโทษจะพูดอันนี้
ก็ไปก็ไปก็ไปสวัสดีพี่เฮ้ย ใส่เพื่อนกาสิ ตำหุ่งพร้อมแล้วทุกคนเลย ให้ไปได้ปรุงมีบ่
โมมี่ใหญ่
อ้าวเมนติ ตำมักหุ่งพร้อมทุกคนเลย
แซ่บ
กับปิ้งป่าได้ไหมได้ เด็ดเอาผักบงขึ้นไปกินกับตำมักหุ่งก่อนทุกคนเลย ผักบงผักบุ้งผักบุ้งของสาวแอร์ได้เลย อันนั้น ไปผัดกิน เอ้ยเอาขึ้นไปกินกับตำหุ่งเลยผัดกินพอมั้งเนาะ เยือกไปในนั้นแล้วบัดนี้
เพราะว่าเอาเลยก็ได้จันดีก็ได้จันที่ก็ได้
อืม
ส่ง
ทุกคน
สามจัน
เดี๋ยวปิ้งปลาก่อน กินกับตำมักหุ่งนี่นะ แซ่บปิ้งปลากันเลย
เอาลูกลูกพ่อเซปีกับโซ่น้ำได้เลยจ้ะ
อ่ะ
โซ่น้ำกับขาปีนี่
นะ
มาหนุน ปุ่งแล้วก็ ป่าน้อยนี่นะ
อืมทุกคนแห้งมันได้ เดี๋ยวเอามีชุกคักไปเลยทุกคนเลยเอาพอดีเลิศ เลิศเลิศเลิศตก
อยู่ผมไม่ชิ้นเถอะ
น้ำยัง
<laughs> เอาน้ำตก
ปีน้ำตกบ่
อืมปิ้งน้ำตกกับพ่อ
บะทอน มาปรุงอันน้ำตำมะฮุ่ง
เอาเฮ้ย ไข่เสื้อถึง
ได้อยู่
อยู่ได้แล้วไปได้ไปได้
<laughs>
พอนั้นจะได้เธอแล้วบอกว่า
เออ
เดี๋ยวนี่นะ
เออ มันกระแดงแล้วเอาไว้ยังไหม ปลาแดกตัวนี้นี่แซ่บสุดยอดเลยทุกคนเลย
แซ่บท่วน แซ่บนัวทั่วถึงต้องประแดกบอทอน
โมเมนต์ได้เติมประเทศไทย ซื้อได้
ติดลิขสิทธิ์นะบอทอนเยอะน้อย นี่คือตำบักหุ่งแซ่บใส่สามฝาไปรถขึ้นห้อยเด้อ
บ่เต็มป่องซ้ำ
เฮ้ยอีได้ บ่แซ่บเท่าเต็งเนาะ
ปากกะทอดพร้อมทุกคนเลย
เลิกอะ แห้งหาไปด้วยนะลุงมัน ก็อาหารมัน
ปลากระเดือด อืมแซ่บๆแล้วมื้อนี้นะกินข้าวบ่ายละ
ข้าวโดยเขาเอิ้นไปกินข้าวด้วย ให้มันหมดปะติ
มืด
โย้ยเอาเลิกกันตัวกันดิ
จะได้คันตัวต่ำบ่แซ่บสุด
แซ่บนะแซ่บแต่มันหลายพวกมันก็บ่แซ่บมันก็อิ่มแล้วบ่
ล้างบ่
อืม มันจังเย็นครับจะแจ้ง
อืมอืมอืม อีทานน่ารับประทานมากๆเอาทุกคนเลยเรียบร้อยแล้วกินข้าวมื้อนี้
เด้อ
มา
ข้าวกินข้าว
มากินน้ำเดียวเอออย่าไป
ไปเลย
เดี๋ยวเยอะเด้อตัวนี้เด้อ ตัวนี้นะ
ข้าวกันนะ
ทอดผักบงทอดผักบุ้งแล้วก็ตำหมักลุง
มักลุงเลย
ก็ปิ้งปลา โอ
มักลุง้ว่ะ
สแอเป็นมัก เป็นมักแบบ ทอดปลากระเดิดสแอทุกคนนี่กินกับตำหุ่งนะ
บ่มักตัวนี้
มันบ่มักปลาดุกสแอนะ ให้มาสแอ
เอามาทุกคนกินข้าวน้ำกัน
มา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 
นี่
โอ้สแอไปเลิกแท้ มามามากินข้าวเดียวทุกคนเลย
อ่ะ กินข้าวน้ำกันเด้อพากันไปหาปลามาแล้วก็กินข้าวได้แบบนี้ได้
อืม มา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 
กินข้าวกินข้าว
มาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อบาดนี้ หาปูหาปลามาเรียบร้อยแล้วกัน
เบิ่ง
อืมบ่
ลงตัวนี้คน
อืมครับพี่เด้อสแอ
ก็ทำ
นี่หาแม่
อืม
ทอดสิกินนั่น ทอดผักบุ้งของมาทอดก่อนทุกคนเลย
ทำมาเลย
ทอดผักบุ้งทอดผักบุ้ง
ทำมาอิ่ม เออ
อืม อืมครับ
เอาเอาพี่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 
ร้านปีปลาดุก
อืมอย่าดูนี่โดนได้อือ ข้าวก็ข้าวแข็ง
มา
เอามาเอามานี่ก็กินนั่น
อืม ครับครับ อืม สาวแอ กินคักแท้สาวแอนี่เฮ้ยโอ้โคตรเนวก็มี อาหารอาหารกินไม่ได้ทุกคนได้ลงผ้าได้ลงทงนะ นี่ อืม แซ่บ
ไปละ
เยอะเลย ทอดผักบงทุกคนเลย แล้วก็
เอาให้เลย
ตำหุ่ง ฝีมือมาทอดนะ ฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านก็ทุกคนเลยบ๊ายบาย ไงไปที่วันแรกใช่ไหม
ฮะ
อืม
ไม่เอากล้าปลอมนะ
แรกใส่ส่วนไปหาก้านกระปอมทุกคนเลย อาจจะมาหาก้านกระปอมใส่แรง เดี๋ยวคลิปนี้ชิดปิดไปสักนิดก่อนทุกคนเลยอ่ะก่อนอื่นกัสิขอขอบคุณเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้นะพอกันคลิปต่อไปสบายดี